นี่คือนิยายธรรมะที่มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริง ปลายทางของปังผู้หลงทาง ปังหรือนายปังในวันวาน คือชายหนุ่มรูปงามที่มีเสน่ห์เหลือร้าย เขาเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะพอตัว พ่อแม่รักและตามใจ แต่ปังไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่ได้รับ เขามีความสุขกับการใช้ชีวิตตามลำพัง สนุกสนานไปวันๆ และมองข้ามความรับผิดชอบทุกอย่าง เมื่อโตขึ้น ความเจ้าชู้ทำให้ปังมีภรรยาหลายคน แต่ละคนล้วนหลงใหลในรูปโฉมและคารมคมคาย ทว่าความสัมพันธ์เหล่านั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ เมื่อมีลูก ภาระการเลี้ยงลูกกลับตกไปอยู่กับเหล่าภรรยาของเขา ปังไม่เคยยื่นมือเข้าช่วย หรือแม้แต่จะออกค่าใช้จ่าย เขาเชื่อว่าการมีเสน่ห์ดึงดูดผู้หญิง นั่นคือความสำเร็จ และการที่ผู้หญิงเหล่านั้นสามารถหาเลี้ยงลูกก็เป็นเรื่องที่พวกเธอต้องทำ ไม่เพียงเท่านั้น ปังยังเป็นลูกอกตัญญู พ่อแม่ที่แก่ชราและทำงานหาเงินมาทั้งชีวิต เพื่อสร้างฐานะให้เขาได้สบาย กลับถูกปังผลาญทรัพย์สินจนหมดสิ้น เขาไม่เคยเลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เฒ่า ปล่อยให้ท่านทั้งหลายต้องอยู่อย่างลำบาก ไร้เงินทอง ไร้การเหลียวแล เวลาผ่านไป ภรรยาคนแล้วคนเล่า ต้องทำงานหนักตรากตรำเพื่อหาเลี้ยงลูก บางคนทำงานจนร่างกายทรุดโทรม และเสียชีวิตลงไปในที่สุด ทิ้งลูกๆไว้ให้ต้องเผชิญโลกอย่างโดดเดี่ยว ปังยังคงใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่เคยสำนึกในความผิดบาปที่ตนได้ก่อไว้ ไม่เคยรู้สึกถึงความเจ็บปวดของผู้คนที่เขาเป็นคนทอดทิ้ง เมื่อกาลเวลาล่วงเลยมา ร่างกายที่เคยสง่างามของปัง ก็เริ่มโรยรา เขาแก่ตัวลงอย่างเดียวดาย ไร้เรี่ยวแรงที่จะทำงาน วันหนึ่ง เมื่อเงินที่ได้จากการหลอกล่อผู้อื่นหมดสิ้น และไม่มีใครเหลือให้พึ่งพา ปังก็ต้องระหกระเหิน ไร้ที่พึ่งพิง ท้ายที่สุด เขาก็ต้องมานอนข้างถนนอย่างอนาถา ลูกๆของเขาที่เคยถูกทอดทิ้ง บัดนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ บางคนประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ไม่มีใครเลยที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือปังผู้เป็นพ่อ พวกเขาจำได้ดีถึงความเจ็บปวดที่ได้รับในวัยเด็ก ความเหนื่อยยากของแม่ที่ต้องแบกรับภาระทั้งหมด และความเย็นชาของพ่อที่ไม่เคยเหลียวแล ปังได้แต่นอนมองท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ คิดถึงอดีตที่ผิดพลาด น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความโดดเดี่ยว และสำนึกผิดที่มาถึงช้าเกินไป แม้จะมีคนพาเขาไปออกรายการชื่อดัง ตามหาลูก ตามหาญาติก็ตาม แต่ก็ถูกปฏิเสธจากลูกๆ และญาติๆทุกคน เรื่องราวของปังสะท้อนให้เห็นถึง กรรมตามสนอง การกระทำใดๆ ย่อมส่งผลสะท้อนกลับมาสู่ผู้กระทำ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ปังทำกรรมไม่ดีไว้กับครอบครัวและผู้อื่น เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผลกรรมนั้นก็ย้อนกลับมา ทำให้เขาต้องเผชิญกับความเดียวดายและยากลำบาก ความกตัญญู การเลี้ยงดูบิดามารดาเมื่อท่านแก่เฒ่า เป็นคุณธรรมสำคัญ การที่ปังทอดทิ้งและผลาญทรัพย์พ่อแม่ ทำให้เขาไม่ได้รับความช่วยเหลือจากลูกๆ ในยามที่ตนเองลำบาก ซึ่งเป็นผลจากการที่เขาไม่รู้จักกตัญญู ความรับผิดชอบในบทบาทของตนเอง ปังละเลยความรับผิดชอบในฐานะลูก สามี และพ่อ ทำให้ผู้อื่นต้องแบกรับภาระและเจ็บปวด การไม่ทำหน้าที่ของตน ย่อมนำมาซึ่งถึงความล้มเหลว และความโดดเดี่ยวในที่สุด ความเห็นแก่ตัว ชีวิตของปังอยู่บนพื้นฐานของความเห็นแก่ตัว มุ่งหาความสุขส่วนตน โดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น ท้ายที่สุดแล้ว ความสุขที่สร้างบนความทุกข์ของผู้อื่น ย่อมไม่ยั่งยืน และนำมาซึ่งถึงความว่างเปล่า เรื่องของปังเป็นเครื่องเตือนใจว่า การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การมีความรับผิดชอบ และการดำรงชีวิตด้วยคุณธรรม จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริง และยั่งยืน แม้ในยามที่เราต้องเผชิญกับความยากลำบาก ก็จะยังคงมีผู้คนที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เพราะความดีที่เราได้เคยทำไว้นะครับ